ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมไพ่ยิปซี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 หรือว่าช่อง นางไหมยิปซี channel นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะจ๊ะ แม่หมอจะมาทำ random dom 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 นะจ๊ะ random ในหัวข้อ ชื่อเรื่องที่ว่า เขา อยากสื่อสาร นะกับคุณน่ะ ผ่านสื่อโซเชียลนะเขาอยากบอกคุณ ผ่านสื่อโซเชียล นะว่าอย่างไรนะเป็น random นะจ๊ะคลิปนี้เป็นของทุกคนนะจ๊ะเป็น random จ้า random จ้า ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะจ๊ะ random ก็คือ เป็น ของทุกคน Nine of Wands เก้าไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า Four of Wheel Four of Pentacles นั่นเองนะคะสี่เหรียญ Six of Wands หกไม้เท้า สี่ไม้เท้าหกไม้เท้าแล้วก็เก้าไม้เท้า King of Cups เขา ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลสักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ของ ชีวิตของเขาส่วนใหญ่คือตรากตรำทำงานหาเงิน นะไม่ค่อยเล่น โลกโซเชียลสักเท่าไหร่ แต่ เขาส่อง เขาเองอ่ะเขาไม่ค่อยโพสต์ story สักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาส่องคุณ แล้ว เขาอยากที่จะบอกคุณผ่านสื่อโลกโซเชียลนั้นๆหรืออยากคอมเมนต์คุณ นะว่าอะไรนะ Six of Swords Seven of Swords Ten of Wands Four of Swords Nine of Cups เขาหยอก <laughs> เขาอยากคอมเมนต์คุณจริงๆนะ เออ จริงแต่ไม่กล้าเปิดเผย เพราะว่าเขาเป็นการแบบแอบส่องคุณ เขาแอบส่องคุณไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาเข้ามาส่อง เพราะว่าเขาอีโก้ไม่อยากให้รู้ถ้ารู้แล้วแบบมันน่าแตก เออ แต่ใน topic ของเราก็คือเขาอยากบอกเรา ผ่านสื่อโซเชียลว่า นี่แอบส่องแอบมองอยู่นะ อยากให้รู้เหมือนกันแหละว่าเข้ามาส่องมามองอยู่ ในโลกโซเชียลนะเข้ามาส่องอยากให้รู้เหมือนกันแหละ แต่ว่าก็ไม่เอาดีกว่า ไม่ให้รู้ดีกว่า นะแต่ถ้าอยากจะบอกก็คือมีทั้ง King of Cup แล้วก็ Knight of Cup ถ้าเขาอยากคอมเมนต์หรือเขาอยากบอกหรือเขาคอมเมนต์ได้นะคะใต้คอมเมนต์เขาจะบอกว่า เนี่ยคนนี้เป็นแฟนเขานะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่กล้าคอมเมนต์เนี่ยที่รักอยากจะพูดคำว่าที่รักด้วยนะเออเนี่ยนี่คนนี้เป็นแฟนเป็นขอจองนะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดเขาอยากคอมเมนต์เราอะนะอยากบอกเราอะว่าอยากจะบอกคุณไม่ใช่เรา เขาอยากบอกคุณนะว่า ฉันรักเธอนะ เธอเป็นของฉันนะ คนนี้เป็นของฉันนะ อยากจะแบบว่า คอมเมนต์ไปให้คนอื่นได้รับรู้ ว่าคุณน่ะ มีเจ้าของแล้ว เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณ อยากจะคอมเมนต์ประมาณว่า เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ นี่คือแฟนตัวจริงนะ อะไรประมาณนี้โอ้ถ้าเขาอยาก สื่อกับคุณทางโลกโซเชียลอะนะจริงๆ มันเป็นเรื่องของการแบบว่าเขาเข้ามาส่องคุณ แต่ตัวเขาเองเขาไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยโพสเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาก็จะเข้ามาส่องคุณนั่นเองในการเล่นโซเชียลของเขานะ ก็อยากจะบอกประมาณนี้อยากจะประมาณว่า อยากประกาศให้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณโอ้ ว้าวฟินเวอร์นะมีอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกนะ The Chariot Nine of Wands 9เหรียญ The Devil นะ ก็คือ Devil นั่นเอง ความร้อนแรง ความที่อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะบอกความ ในใจว่ารักคุณมากเพียงใด อยากที่จะพิชิตใจคุณ อยากจะเดินทางมาหาคุณมาจีบคุณมา แบบ ทำให้มีcommitment กันเร็วๆ อยากไปบอกคนอื่นว่า คุณเป็น ของเขา เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ Two of Wands 2เหรียญแล้วก็ Wheel of Fortune เขารอเวลาที่จะได้มาหาคุณ นะเขารอเวลาที่จะได้ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่แบบแอบรักแอบชอบ ก็คือรอเวลาที่จะได้ take action กับคุณ ได้มาจีบคุณได้มาบอกความรู้สึก ถ้าเป็นแฟนกันแล้ว แต่อยู่ห่างไกลกันหรือมีประเด็นหรือมีอะไรกันเนี่ย เขาก็อยากของ้อคืนดีนะ อยากจะ ให้ แบบ <coughs> ให้มันสถานการณ์มันคลี่คลายโดยเร็วไปในทิศทางที่ดี แล้วก็มี commitment กับคุณ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณในเชิงแบบ เอ้ยอยากจะมาหาคุณเลย ยอดดวงใจของเขา แล้วก็ มา ประกาศศึกว่าฉันเป็นเจ้าของเธอนะมีความหึงหวงด้วยนะ มีความร้อนแรง มีความหึงหวง มีความอยากจะประกาศว่าเป็นเจ้าของแต่ไม่กล้าทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ในสิ่งที่เขา อยากจะบอกคุณผ่านสื่อโซเชียล คือเขาอยาก commitment กับคุณและเขาก็อยากไปคอมเมนต์ ใต้โพสต์ story ของคุณ ประมาณว่าเขาน่ะคือแฟนตัวจริงของคุณ เป็นเจ้าของคุณประกาศไหนนั้นอะไรแบบนี้ โอ้ แต่เขาไม่ทำนะ เขาไม่ได้ทำวางใจได้ เขาไม่ทำหรอก แต่เขาอยากไง มีความอยากที่อยากจะบอกผ่านสื่อโซเชียลว่าอย่างนี้นั่นเองนะคะ ฟินเวอร์เวอร์วังแหมอยากประกาศให้คนรู้ว่าเป็นเจ้าของ <laughs> ฟินตามอ่ะคุณนะ ทีนี้มาดูฟังใจเขา ฟังใจเขากัน นะ ใจเขาที่มีต่อเรา เอ้ยที่มีต่อคุณ ไม่ใช่เรา <laughs> ไม่ใช่เรา ไม่เกี่ยวกับแม่หมอ เกี่ยวกับคุณ คุณและคุณเท่านั้น ดูซิฟังใจเขาที่มีต่อคุณนะคะ ว้าว ไม่ต้องดูต่อไปอีกแล้ว ปิดคลิปได้เลยค่ะ ในใจเขายังไงเขาก็รักคุณอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะ รักมากด้วยใน ค่ะ ว้าว ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายอาจจะมีประเด็นกันไปหรือไม่มีความเข้าใจกันนั่นเอง แต่เสียงหัวใจของเขาก็คงยังรักคุณอยู่ ไม่เสื่อมคลายนะคะ หยดน้ำเขารักคุณทุกทุกวันในทุกๆวันเขาคิดถึงแต่คุณโอ้ฟินเวอร์วัง แต่เขาจะเป็นปราสาททรายก็หมายถึงว่า ความสัมพันธ์นี้ยัง take action อะไรไม่ได้ให้เป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างหรือชัดเจนได้เขาก็เลยเป็นปราสาททราย เพราะว่าเขารักคุณมากแต่ทำอะไรไม่ได้มีประเด็น ก็เลยเจ็บปวดหัวใจถูกบีบดวงใจของเขา เลือดไหลออกมาใจโทรมๆตอนนี้เขาเจ็บปวดหัวใจมากๆเลยคุณ ว้าว ดูสิ เขาเครียดมากเลยแล้วก็เจ็บปวดหัวใจมากเลยในตอนนี้ที่เขาหลงรักคุณหรือว่าคุณกับเขารักกันนี่แหละแต่มีประเด็นมีปัญหานะ หลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าคุณคุณตามไปหลอกหลอนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา นั่นเองนะคะตอนนี้เขาเหงามาก เหงามากแล้วก็ คิดถึงคุณ สุดๆไปเลยนะจ๊ะ เอามาดู สิ่งที่อยู่ในใจของเขาอีก อันนี้คือฟังใจอันนี้ก็ในใจลึกๆเลยลึกๆเลยที่แบบ เขาไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้แม้กระทั่งตัวคุณนะคะ ในใจลึกๆอ่ะ ดูซิมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะ เขาอยู่กับตัวเองอย่างเหงาๆเนี่ยเหงาๆเศร้าๆเจ็บปวด หัวใจมากๆอุ้ยคุณน่าสงสารเขาอะ สงสารเขานะเนี่ย <laughs> อุ้ย แล้วเขาอะนะ สิ่งที่เขาอยากรู้มากที่สุดก็คือคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาในตอนนี้ เขาอยากเป็นคนที่คุณรักนะ เหมือนกับว่าเขาไม่มั่นใจเลยว่าคุณรักเขาไหมชอบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาไม่มั่นใจอ่ะ เขาไม่มั่นใจตัวเอง เขาอยากให้คุณรักเขาอ่ะอู้ Keep your temper ตอนนี้นะเหมือนกับว่าเขากำลังเยียวยารักษาดวงใจของเขานะคะด้วยการแบบเข้าวัดฟังธรรมนะปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้นะคุณจริงๆนะ เยียวยาหัวใจของเขานะตอนนี้นะ choice ดูสิ choice เป็นอะไรที่เศร้ามาก เขาไม่มีทางเลือกเลย ไม่มีทางเลือกสำหรับเขาเลย นะทางเลือกก็คือเขาอยากที่จะมอบ ความรู้สึกให้กับคุณนะอยากจะมอบสิ่งของของรางวัลอะไรก็ได้ที่เป็นสัญญาใจต่อกันน่ะโอ้แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือกจริงๆค่ะนะแล้วเขาก็แบบ ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้อ่ะ ย้อนความรู้สึกย้อนวันวานย้อนอะไรไม่มันไปไม่ได้อ่ะมันเดินต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้อ่ะนะ เนี่ยมัน เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยรู้สึก เจ็บปวดมากเลยในตอนนี้ในไข นะ จริงมาดูซิว่าอ่ะเขาในความเจ็บปวดของเขาเนี่ย เขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุดเอ้ยทำอะไรกับคุณไม่ใช่เรา เขาอยากทำอะไรกับคุณมากที่สุดนะจ๊ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ เขาก็อยากรู้นะว่าเราคิดอย่างไรเนาะในใจเขาแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าถามตรงๆ มาดูซิว่า เขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุด เขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุดล่ะ อ้าวจะไปรู้เลยไม่มองก็เปิดสิ <laughs> เปิด สับหน่อยสับข้างหลังเนาะสับข้างหลังกล้องเพราะว่ามันเป็นเงายังหา มุม ยังไม่ได้ เขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุดกับคุณว้ายสิ่ง connect with your warm อ้าว เขาอยากมีลูกกับคุณเขาอยากซีเรียสจริงจังกับคุณถึงขั้นมีลูกมีเต้าด้วยกัน นะจริงๆเขาอยากซีเรียสจริงจังกับคุณถึงขนาดแบบ มีลูกมีเต้าด้วยกันอ่ะ มีลูกมีเต้า นะแล้วก็ อยากจะปลดปล่อยพลังงานกับคุณอยากจะอยู่กับคุณใช้เวลากับคุณนะทำอะไรร่วมกันกับคุณไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะ movement ก็อยากมีการแบบความเคลื่อนไหวเขาอยาก action นั่นเองนะ ว้าย ดูสิเว้ยคุณยิ้มเลยเขาอยาก ก่อนที่จะมีลูกเขาต้องทำอะไรก่อนนะ <laughs> นะเขาอยากมีกับคุณแล้วไม่ได้ว่ามีเล่นๆนะ เขาอยากมีเซ็กกับคุณแต่ไม่ได้มีเล่นๆนะ มีแบบซีเรียสจริงจังเลยนะโอ้มีซีเรียสจริงจังสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าด้วยกัน นั่นเองนะคะอู้ตอนนี้เขาคิดมาก เขาคิดถึงคุณในเรื่อง18บวกแต่เขากำลังพยายามทำสมาธิทำจิตทำใจโอ้นะเพราะว่าเขากลัวเสียชื่อเสียงอาจจะมาทำให้คุณเสียชื่อเสียงก็ได้นะแบบอยากจะเข้าหาคุณแบบคล้ายๆแบบไม่ให้เสียชื่อเสียงนะคุณ นะก็คืออยากจะอยู่กินกับคุณฉันสามีภรรยาโดยที่ เข้าตาม ออกตอกตามประตูเข้าตามตรอกออกตามประตูนั่นเองนะคะมาดูซิไพ่ Oracle นะ ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้จ๊ะ <coughs> ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้จ๊ะ คุณจะได้มี commitment กันค่ะ นะหรือไม่งั้นถ้าเกิดคุณมี commitment กันไม่ได้จริงๆนะ คุณก็จะได้รักกันค่ะคุณได้รักกันแล้วคุณจะได้รับรู้ ว่ารักกันอย่างเงี้ยคุณเป็นคนดีนะ คุณเป็นคนดีในสายตาของเขาแล้วคุณเป็นคนดีในจักรวาลยังไงคุณก็จะได้รับความรักในครั้งนี้นะคุณจะมีความสุขกับเขาอย่างจริงแท้แน่นอนว้าวอิจฉาคุณจะได้ไปท่องเที่ยวกันกับเขาคุณจะได้พบเจอกันนะตอนนี้เขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่หนักมากกำลังมองหา สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าไพ่โชคชะตานะถ้าเกิดเขาบอกคุณได้นะด้วยไพ่โชคชะตานะ เขาจะบอกคุณว่าอะไรนะจ๊ะแม่หมอขอสับหลังกล้องหน่อยค่ะ ไพ่โชคชะตานะเพราะคุณกับเขาเนี่ยคือโชคชะตาของกันและกันแม่หมอก็เลยอยากจะเปิดไพ่โชคชะตานะว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาพูดกับคุณได้เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะ ยังไงฉันก็ยังรักเธออยู่นะ แต่ว่าปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นไปอย่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน เธอน่ะคือความสุขของฉัน ฉันคิดถึงเธอมากรู้ไหม แต่ว่าตอนนี้มันห่างกันสักพักไปก่อนนะ เธอคือคู่ของฉันฉัน รู้สึกได้ว่าเธอคือคู่ของฉัน แต่ฉันมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ ว้าวคุณ น่าสงสารเขาจูงเอาอีกเอาอีก เอาอีกนะเขามีอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะด้วยไพ่โชคชะตาเนาะ เอาอีกเอาอีก อยากรู้ เราอะยังมั่นคงกันอยู่นะฉันก็รับรู้ว่า เธอก็ยังมั่นคงอยู่กับฉันอยู่ แต่ว่ามันต้องอยู่ในการตัดสินใจก่อนคิดดูก่อนว่าจะทำอย่างไร คุณมีคุณค่ามากมายสำหรับฉัน ฉันอยากจบนะเรื่องราวที่มันมีปัญหามีประเด็นหรือว่า มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ฉันอยากจบนะแต่ฉันจบไม่ได้จริงๆฉันจะ action ฉันจบไม่ได้ฉันจะ action แน่นอน ฉันจะเริ่มต้นใหม่ ฉันเริ่มคิดหาแผนที่จะ action กับเธอ แต่ว่าตอนนี้ฉันรอคอยอยู่นิ่งๆอยู่นะฉันรอคอยเธอรอสารบางอย่างรอทรายบางอย่างจากเธอ นิ่งๆอยู่ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในวันนี้นะคะแม่หมอก็หวังว่าคลิปของแม่หมอเนี่ยจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจากนางไหมไพ่ยิปซี หรือนางไหมยิปซี channel แนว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 จ้า